น้องก็ตัวมีผัว
ไอ้เหี้ยกูมีกูมีกูมีประสบการณ์จะมาเล่าให้พวกมึงฟังหน่อย
ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
คลิปคลิปเรา TikTok เลยว่าคลิปเรา TikTok
จริงแบบกูตอนนั้นอะกูไปร้านเหล้าใช่ไหมแล้ว
อ่า
ร้านเหล้าอะมันเต็มมันไอเพลงไอบุษบาตาคมไว้ผมยาวอะมันมันมาใช่ไหมมาที่ร้านร้านหนึ่งอะแล้วโต๊ะมันเต็ม
อ๋อ
แล้วหาร้านนั่งกันอยู่ ไปหาร้านนั่งปุ๊บกูไปกินกินเหล้ากินเหล้าปกติแหละ แล้วไอ้สาวนั้นมาทักมามันไม่ในรูปไม่สวยอะโอ้โหคืนนี้กูเบิ้มแน่กูเบิ้มแน่พอกลับมาปุ๊บประมาณตีสองได้กูบอกส่งโลมาแล้วมันก็ส่งมา
ก็คือจะเอาแล้ว
อ่าก็คือเตรียม
เออ มันมันก็ส่งลงมา กูก็ขับรถไปกูว่าคืนนี้แหละกูล้างไข่ไปแล้วไอ้เหี้ยต้องได้แน่นอน ไปถึงปุ๊บมันบอกห้องอยู่ขวามือนะเปิดประตูอยู่ แต่เราบอกก่อนนะ เราไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่ผู้หญิงไอ้เหี้ยกูไม่งเลี้ยวหัวรถกลับเลยอะ
อ๋อดีเล่าให้กูฟังแล้ว
สนใจแล้วไอ้เหี้ยตอนนั้นอะ
อ๋อมันปวดไฟไฟห้อยเลย
เฮ้ยเหี้ยคุยกูแข่งอยู่ดีๆไม่ค่อยหมดเลยไอ้เหี้ย